ธุรกิจหลักผมก็คือธุรกิจของเก่าและมือสองครับผมหันท่านสุจินเปิ้นเลี้ยงเป็ดสวยงามก็ไปซื้อสาของเปิ้นได้สามเดือนสี่เดือนครับตอนนั้นลงทุนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับก็มาซื้อมาหนึ่งคู่แปลสถานที่เลี้ยงของเขาแล้วก็เลี้ยงสวยงามไปหนึ่งปีก็มีลูกมีหลานขึ้นมาก็ขายจนปัจจุบันนี้ผมมาสี่ปีแล้วครับพื้นที่มีบ่อน้ำครับมีต้นไม้เน้นธรรมชาติที่สุดหุ้มธรรมชาติครับในฟาร์มนี้รวมทั้งหมดสามร้อยกว่าตัวแล้วครับก็ให้อาหารสักประมาณห้านาทีครับแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเป็ดทุกตัวไม่ยากครับการเลี้ยงเป็ดเนี่ยมันใช้เวลาไม่เยอะครับข้อดีของการเลี้ยงเป็ดนี่ก็คือได้ดูแลครอบครัวแล้วอยู่กับบ้านแล้วก็สามารถทำงานหลายๆหน้าได้ครับแล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงเป็ดม่วนไปแห่งแบบหนึ่งครับแมนดาริน wood duck สองสายพันธุ์นี้ครับตอนนี้ผมขายออกจากฟาร์มผมคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทครับรายได้ของฟาร์มของปีนี้นะครับประมาณหลักแสนครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อโกสินทร์ คำโพครับชื่อเล่นชื่อเอครับชื่อฟาร์มเป็ดสวยงามเชียงใหม่ครับอยู่ที่ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเขาหน่อยครับ
ทำธุรกิจหลักผมก็คือธุรกิจของเก่าและมือสองครับแล้วก็ผมเอวหาท่านนายกสุจินหันท่านสุจินเปิ้นเลี้ยงเป็ดสวยงามก็ไปซื้อสาของเปิ้นได้สามเดือนสี่เดือนครับก็จะตัดสินใจซื้อแล้วมามาแปลสถานที่เลี้ยงของเขาก็มาซื้อมาหนึ่งคู่ตอนนั้นลงทุนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับแล้วก็เลี้ยงสวยงามไปหนึ่งปีก็มีลูกมีหลานขึ้นมาก็ขายให้ปอเลี้ยงก้าอาหารการใช้จ่ายแล้วก็ซับสายพันธุ์ครับขึ้นปีที่สองมา ก็มีลูกมีหลาน เริ่มจะซื้อเข้าขายออกมันก็เป็นกำไรขึ้นมาครับมีรายได้ที่ช่วยเลี้ยงครอบครัวได้ครับเป็นอาชีพเสริมที่สามารถมีรายได้ดีได้ครับจนปัจจุบันนี้ผมมาสี่ปีแล้วครับจนแต่งตั้งฟาร์มได้ครับชื่อฟาร์มเป็ดสวยงามเชียงใหม่ครับ
พื้นที่ของเฮาครับมีประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่บ้านมีอยู่หนึ่งไร่หนึ่งงานครับเฉพาะโกดังกับบ้านประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตารางวาครับที่เหลือนั่นเป็นพื้นที่เลี้ยงเป็ดครับ
รูปแบบการเลี้ยงเป็ดฟาร์มของเฮาครับไอ้
รูปแบบการเลี้ยงเป็ดฟาร์มก็คือมีบ่อน้ำแล้วเน้นธรรมชาติเน้นร่มมาให้โดนแดดตอนบ่ายครับ ตอนเช้านี่มอกลำไรได้อยู่ครับครับมีต้นไม้สิ่งแวดล้อม เน้นธรรมชาติที่สุดหุ้มหุ้มธรรมชาติครับ
ฟาร์มของเฮานี่มีเป็ดกี่สายพันธุ์ครับไอ้
มีอยู่เก้าสายพันธุ์ครับหนึ่งสายพันธุ์แมนดาริน สอง wood duck ธรรมดา สาม wood duck silver สี่ white face ห้า มันดัก หก โลซิวิลโปชาด เจ็ด เลดเทสโปชาด แปด ลิงทิว เก้า เวอร์ซิคัลเลอร์ทิว เป็ดของเฮาในฟาร์มนี้รวมทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าตัวแล้วครับ
การจัดการการดูแลของฟาร์มของเราครับไอ้
เนาะการจัดการการดูแลของฟาร์มก็ไม่ยากครับ ตอนเช้าตื่นมาให้อาหารดูพฤติกรรม แล้วก็ดูน้ำครับ น้ำกิน แล้วก็ตอนบ่ายก็ดูน้ำที่มันเล่น แล้วก็ถ่ายการถ่ายเทน้ำว่าน้ำมันสกปรกกอ ถ้ามันสกปรกก็เปิดน้ำดีเข้าไป แล้วก็มีนะมันจะเป็นระบบน้ำล้นครับ มันก็ถ่ายเทของน้ำครับ ตอนบ่ายสี่โมงเย็นก็ให้อาหารสักประมาณห้านาทีครับ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเป็ดทุกตัวครับผม
ช่องทางการตลาดของฟาร์มเราครับไอ้
ครับช่องทางการตลาดของฟาร์มก็คือหนึ่งเพจ เฟสบุ๊ค ครับ แล้วก็พ่อกา แล้วก็คนชาวบ้านทั่วไป
ไอ้ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มด้วยครับ
ครับรายได้ของฟาร์มของปีนี้นะครับ ประมาณหลักแสนครับ ประกอบไปด้วยขายแมนดาริน wood duck ครับสองสายพันธุ์นี้ครับ แต่สายพันธุ์อื่นยังยังยังบอกวางไข่เตอร์ครับแมนดาริน ตอนนี้ผมขายออกจากฟาร์มผมคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทครับกับ wood duck ครับ ราคาเดียวกันเลยครับ
ข้อดีที่เราได้จากฟาร์มเป็ดของเราเนี่ยครับ
ข้อดีของการเลี้ยงเป็ดนี่ก็คือได้ดูแลครอบครัวแล้วอยู่กับบ้าน แล้วก็สามารถทำทำงานหลาย ๆ หน้าได้ครับ เพราะว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยมันใช้เวลาแบบเยอะครับ เราเราก็สามารถที่เหลือเวลาหั่นไป เราก็ไปทำอาชีพอื่นได้อยู่ครับ แล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงเป็ดม่วนไปไปแห่งแบบหนึ่งครับ
ไอ้ช่วยฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เปิ้นสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดหน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงเป็ดนะสวยงามนี่นะครับให้ศึกษาก่อนครับหนึ่งให้ศึกษาก่อนสองแล้วก็ไปไปดูการเลี้ยงของเพื่อนก่อนสามให้ซื้อมาสักหนึ่งคู่พอว่าการเลี้ยงของเฮากับของเปิ้นมันจะเหมือนกับเปิ้นก็ที่เปิ้นประสบความสำเร็จ แล้วถ้าหันไปประมาณหนึ่งปี ถ้ามีลูกมีหลานสามารถขายได้ก็มีแรงบันดาลใจที่เฮาจะฮึดเลี้ยงขึ้นมาแหมต่อต่อไปจนณปัจจุบันได้ครับ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มเราครับไอ้
ครับช่องทางการติดต่อฟาร์มผม ฟาร์มเป็ดสวยงามเชียงใหม่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า